สัมผัสความงดงามของเขื่อนลำนางรอง ที่เที่ยวบุรีรัมย์เขื่อนสวยวิวปัง อาหารอร่อยต้องที่เขื่อนลำนางรองนั้นอยู่ในตำบลโนนดินแดง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นพื้นที่โครงการที่สร้างขึ้นมาเพื่อพัฒนาด้านความมั่นคงตามพระราชดำริ โดยจะเป็นเขื่อนดินที่มีถนนลาดยางบนสันเขื่อนสามารถชมวิวสวยๆได้เลย รวมถึงร้านอาหารมากมายที่ตั้งอยู่ริมอ่างเก็บน้ำให้ได้เลือกนั่งทานชิลๆกัน นอกจากเขื่อนนี้ใช้เป็นสถานที่ในการเก็บน้ำไว้ใช้ในด้านการเกษตรแล้ว ก็ยังกลายมาเป็นสถานที่พักผ่อนสุดชิลอีกด้วยภายในบริเวณของเขื่อนลำนางรองจะมีทั้งบ้านพักรับรองห้องประชุมรวมไปถึงค่ายพักแรมคนนิยมมาท่องเที่ยวมากมายจนได้รับการขนานนามว่าเป็นทะเลสาบแห่งอีสานใต้เลยทีเดียว เพราะเราจะได้เห็นทะเลสาบเหนือเขื่อนอันกว้างใหญ่ สวยงามและหาดทรายเทียมให้ได้ลงเล่นน้ำกัน ใครอยากจะไปนั่งริมเขื่อนก็มีซุ้มนั่งชมวิวริมหาดให้บริการ อีกทั้งเมนูเด็ดๆของปลาสดๆจากเขื่อนตามร้านอาหารมากมาย และแน่นอนว่าอาหารพื้นเมืองของอีสานก็ดีไม่แพ้กันค่ะ ถือได้ว่าที่เขื่อนลำนางรองนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์เลยก็ว่าได้ เพราะปกติจะมีนักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาพักผ่อนกันเป็นประจำอยู่แล้ว ยิ่งในช่วงวันหยุด ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ต่างๆ รวมถึงยังเป็นจุดที่นักปั่นนิยมมาปั่นชมวิวสวยๆกันในช่วงยามเช้า ยามเย็นกันอย่างไม่ขาดสายด้วยค่ะ มาบุรีรัมย์ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่นี่กันนะ อย่ารอช้า เก็บกระเป๋าและออกเดินทางสู่เขื่อนลำนางรอง วันนี้ สัมผัสธรรมชาติอันเงียบสงบและพบความสุขที่รอคุณอยู่ แชร์ประสบการณ์นี้กับเพื่อนและครอบครัว แล้วคุณจะรู้ว่าความงดงามที่แท้จริงเป็นอย่างไร